สาวงามกาญจนบุรีพี่ยังจำได้ดีมุกนี้พี่ใช้จีบเธอ ไม่เจอกันนานพี่ยังคิดถึงเสมอว่าหลวงปู่ยิ้มช่วยดลใจให้เธออย่าเพิ่งไปเพลอแบ่งใจให้ใคร ปล่อยพี่หน่อยนะแม่แก้วตาดวงใจจะเก็บเงินขึ้นรถไฟไปขอเธอแต่งงานคิดถึงคนงามเมืองกาญจน บุรีคิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่นอนนะพี่จะพอควันตาจะยกขันหมากไปหา ที่กาญจน บุรี งานสะพานละข้ามแม่น้ำแควคิดถึงคนดีแทบแย่ครั้งแรกที่ได้เจอกัน ลงแพร้องน้อยพี่ร้องเพลงให้ฟังจะยังชมว่าจะเป็นนักร้องคงไม่ดังโอ้ยพี่คิดถึงเธอจังน้องแม่ขวัญอ่อนฝากใจของพี่เอาไว้ที่สะพานมอญสัญญากลับมาแน่นอนแม่ขวัญอ่อนเมืองร้อนมาคิดถึงคนงามเมืองกาญจน บุรีคิดถึงคนดีหัวใจของพี่เรียกหาคุณแม่จะว่าไม่นอนนะพี่จะขอขวัญตาจะยกขันหมากไปหา ที่กาญจน บุรี เอามาแล้วเว้ยมาแล้ว
สวัสดีครับนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกนะครับชาวเครื่องเสียงทุกทุกท่านอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็จะเจอกันวันนี้นะครับผมตรงกับวันที่ยี่สิบห้า แม่นบอละฮึ ยี่สิบห้านะครับ <laughs> ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับการรีวิวสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง จากทางเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ Facebook คมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งรวมไปถึง ช่องออนไลน์ YouTube ลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับตั้งอยู่ที่ อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปมาหาแวกันได้พี่น้องนะครับอ่ะวันนี้นะครับก่อนรับชมคลิปทุกทุกครั้งนะครับเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะครับให้กับทางทีมงานลูกอีสานให้กับทีมงานร้านคมซาวด้วยละกันเนาะนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากัน นะครับนะตัวไหนยังไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเด้อนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเรามีสินค้ามือสอง นะครับแต่ตัวนี้นี่บอกเลยว่าสภาพนี่เก้าสิบอัพแน่นอนนะครับลูกค้าประกอบมาใหม่ๆนะครับมีความจำเป็นต้องได้จัดจำหน่ายออกก่อนพี่น้องนะครับ เป็น power amp ประกอบนะครับ ค่ายไหนนั้นนะครับมิทราบเลยนะครับแต่บอกเลยว่าฝีมือในการประกอบนั้นโอ้ นะครับสุดยอดเลยพี่น้องนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับดู นะครับ หม้อแปลงนี่ครับโดยเฉพาะหม้อแปลงนี่ผมชอบมากเลยพี่น้องนี่นะครับใหญ่มากพี่น้อง นะครับไฟตามนี้เลยครับหกสิบศูนย์หกสิบพี่น้อง โอ้นะครับใหญ่จริงๆครับตัวนี้ นะครับ ทรานซิสเตอร์นะครับผมข้างละสิบคู่นะครับถ้าเปรียบแล้วรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่น สองพัน วัตต์เนาะนะครับซีกละ หนึ่งพัน วัตต์ นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองดอกนะครับดอกลำโพงประมาณหกร้อยถึง หนึ่งพัน วัตต์นะครับเล่นได้ นะครับแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นนี่ไม่แนะนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาตามกำลัง นะครับนะเพื่อยืดอายุการใช้งานของ Power Amp แล้วก็ได้คุณภาพเสียงที่มาตรฐานด้วยนะครับดูงานประกอบด้านในโอ้อยากซูมให้ดูจังเลย นะครับดู แฟบเห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะปั๊บนี่ครับสายไฟนี่มีแต่คุณภาพทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับมีบอร์ด balance ให้ด้วยนะครับครบเลยนะครับตัวนี้นะครับดูนะครับงาน โอ้นะครับสวยงามมากจริงๆนะครับอ่ะนะครับตัวนี้ นะครับเป็นคลาส เอ บี เด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นคลาส เอ บี นะครับซึ่งโดยรวมก็กล่องนี่ สอง ยู นะครับน้ำหนักนี่มี ยี่สิบ แน่นอนนะครับ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทย นะครับสายประกอบไม่ควรพลาดนะครับงานดีจริงๆพูดเร็ว <laughs> นะครับอ่ะนะครับการทดสอบเบื้องต้นนะครับพี่น้องครับ ไม่จี้ไม่หำ นะครับปกติดีมากเลยครับ volume ไม่มีข้อแคกเลยนะครับสินค้านี่ถือว่าเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมพาชมด้านหลังแล้วกันเนาะนะครับด้านหลังมันอาจจะแง่ๆสักนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มันอาจจะแง่ๆสักนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นที่นี่มันจำกัดจริงๆเลยนี่ครับด้านหลังนะครับสัญญาณ Input นะครับมีทั้ง jack phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับในส่วนของไอ้สายลำโพงนี่ก็จะมีทั้งแบบดำแดงแล้วก็มีทั้งแบบ Speakon นะครับพี่น้องสมาชิกก็เลือกใช้งานได้เลยนะครับโอ้นะครับพี่น้องสวยมากนะครับหม้อใหญ่ๆนะครับสวยมากจริงๆตัวนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับประกอบใหม่นี่แพงนะครับพี่น้องนะครับเฉพาะหม้อนี่ก็หลายพันแล้วพี่น้องนี่ นะครับ หม้ออะไรนี่ซาวเทอร์โบวะใช่ไหมพี่น้อง โอ้นะครับหม้อสวยมากเลยพี่น้องครับอ่ะนะครับราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมรวมจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับพี่น้องครับอ่ะ add ไลน์ก็เหมือนกันพี่น้องครับเบอร์เดียวเลยนะครับ add ไลน์ได้เลย นะครับท่านสามารถนำสินค้า อุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมาแลกเปลี่ยนตี turn ได้นะครับยินดีนะครับยินดีเด้อ นะครับอ่ะคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมี power amp นะครับชุดใหญ่เข้ามาอยู่นะครับประมาณ สองถึงสาม วัน นะครับเดี๋ยวเรารีวิวรวมให้พี่น้องสมาชิกได้เข้ามารับชมกันเลย นะครับช่วงนี้ก็จะเน้นๆไปทาง power amp สักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับส่วนนะครับสายไฟสายลำโพงนะครับเราก็ยังผลิตเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อนะครับสายไฟเป็นมือแรกเลยนะครับอ่า ไม่ต้องซื้อมือสองนะครับมือสองกับมือแรกนี่ ราคานี่ใกล้เคียงกันมากครับพี่น้องครับเผลอๆนี่มือแรกนี่อาจจะถูกกว่านะครับสิบบาทยี่สิบบาทซะด้วยซ้ำไป นะครับก็สายลำโพงสองคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับพร้อมหัว Speakon นะครับมือแรกหัวคุณภาพมาตรฐานยี่สิบเมตรนะครับราคาสามร้อยเก้าสิบบาท นะครับราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งบวกหกสิบบาททั่วไทยส่วนสองคูณ สองจุดห้า นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับยี่สิบเมตรเหมือนกันนะครับพร้อมหัว Speakon นะครับพร้อมหัว Speakon นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาพร้อมหัว Speakon นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทส่งบวกหกสิบบาททั่วไทยเหมือนกัน นะครับผมสั่งสองเส้นขึ้นไปนะครับเดี๋ยวราคาส่งอ่าเดี๋ยวไอ้เรื่องค่าส่งนะครับเราลดลงนะครับปกติจะส่งที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็อาจจะเหลือหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีมิกเซอร์เข้ามาใหม่หนึ่งตัวนะครับพี่น้องสมาชิกนะครับมีมิกเซอร์เข้ามาใหม่หนึ่งตัวอันนี้ใหม่จริงๆพี่น้องนะครับ เป็นมือแรกเลยก็ว่าได้พี่น้องนี่นะครับซาวเบสนะครับกล่องครบนะครับกล่องครบโฟมก็ยังมีเลยพี่น้อง นะครับ สองพัน เอ้ยไม่ใช่ สองพัน สิ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ สวยใสไร้หนิมพี่น้องนะครับ มือแรกเลยก็ว่าได้พี่น้องตัวนี้นะครับ สามพัน สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมานะครับใครหามิกเซอร์อยู่นี่เป็นมิกเซอร์ อ่าหกช่องไมค์นะครับ มิกเซอร์หกช่องไมค์นี่โอ้พี่น้องโอ้ทำไมมันสวยจังเลยนี่ <laughs> เอฟเฟกต์แท้นะครับพี่น้องครับมีเอฟเฟกต์แท้นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับบลูทูธนี่ก็น่าจะได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับ บลูทูธก็น่าจะได้อยู่นะครับมีบลูทูธมี ยู เอส บี นะครับผมมี sub group ให้ด้วยนะครับเพิ่มความหนักแน่นนะครับในระบบเสียงนะครับอ้าวโอเคนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทกล่องครบนะครับให้ไวเลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ให้ไวเลยนะครับอ้าวขอบคุณทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลามารับชมการรีวิวสินค้าจากทางร้านน้อยๆนะครับ <laughs> นะครับขอให้พี่น้องเรานะครับมีความสุขร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอ้าเดี๋ยวนะครับอย่าพึ่งนะครับเดี๋ยวไปตัวนี้ก่อนพี่น้องนี่นะเดี๋ยวเผื่อมีคนหาอยู่นะครับ โปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทคโปรสองเก้าศูนย์ศูนย์ นี่เลยนะครับโปรยูโรเทคโปรสองเก้าศูนย์ศูนย์สภาพใหม่มากพี่น้องนะครับสี่ร้อยวัตต์ที่แปดโอห์ม นะครับเจ็ดร้อยวัตต์อยู่ที่สี่โอห์มนะครับเป็น class H นะครับสิบห้านิ้วข้างละสองดอกสบายสบายพี่น้องนะครับหนักด้วยพี่น้องนี่เป็นหม้อแปลงนะครับ เป็นหม้อแปลงเทอร์ลอย อ๋อเดี๋ยวผมจะพาชมด้านหลังก่อนนี่ครับด้านหลังครับ นี่สวยมากนะครับพี่น้องสวยจริงๆตัวนี้นะครับเหมือนมือแรกเลย นะครับเดิมๆนะครับพี่น้องครับสิบห้านิ้วข้างละสอง สิบแปดนิ้วข้างละหนึ่งนะครับฟังในบ้านก็ได้รับงานก็ดี นะจ๊ะนะครับอ้าว คอสนะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองสองสองสามสี่ เอส เอ็กซ์ นะครับตัวนี้แท้มหาจักรสภาพสวย นะครับ แท้มหาจักรสภาพสวยนะครับนี่คือของแท้ นะครับราคา สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาท ราคา สี่พันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ